ในตะวันออกกลางก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับที่สามารถปิดอ่าวปิดช่องแคบปิดทางเดินเรือตรงนี้ได้ว่ากันว่าแทบจะไม่มีประเทศอื่นยกเว้นอิหร่าน แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับมีประเทศที่ยากจนที่สุดประเทศหนึ่งสามารถทำให้ความปั่นป่วนเกิดขึ้นด้วยวิธีการใหม่ซึ่งนึกไม่ถึงใช้ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ก็คือขีปนาวุธขนาดเล็กใช้โดรนนั่นก็คือเยเมน มีมีหลายพื้นที่ที่เรากำลังเฝ้าสังเกตอยู่ว่าสถานการณ์มันผกผันสงครามผสมมาตรเนี่ยกองกำลังขนาดใหญ่แบบโบราณเนี่ยเสียเปรียบแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้จะแพ้นะครับแต่ก็ถอยร่นเสียเปรียบกองกำลังขนาดเล็กที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็อ่อนตัวสามารถปรับตัวใช้ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่มีอยู่ทั่วไปอันนี้ก็น่าสนใจว่าต่อไปหรือว่าเร็วๆนี้ถ้าฮิสบอลลาห์เขาจะไปปรับตัวเองนะครับเขาอาจจะสามารถปิดช่องแคบต่างๆหรือว่าใช้โดรนโจมตีเข้าไปแต่ต้องปรับตัวแล้วก็รับเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้มากขึ้นกว่านี้
งาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ ซื้อบัตรได้ที่ ซิป Event
นะครับ
ทุกฝ่ายกำลังหาทางลง ทั้งอเมริกา อิสราเอล และอิหร่าน
ทั้งอเมริกาทั้งอิหร่านอิสราเอลนี่ไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจว่าเขา จะหาทางลงหรือไม่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันควรจะลงเหมือนกันเพราะว่าไอ้จุดที่ฮิสบอลลาห์อ่อนแอที่สุดเนี่ยมันผ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนสองสัปดาห์ก่อน และถ้าลงตรงนี้อาจจะดีกว่าแต่ว่าบางส่วนที่หัวรุนแรงแบบสุดโต่งเยอะนะครับก็บอกว่าลุยไปเลยกำลังสับสนอยู่ขวัญกำลังใจกำลังแปรปรวนอิหร่านเองก็เริ่มงอนแง่นแล้วลุยไปให้สุดทางเลยถ้าไม่ลุยตอนนี้จะลุยตอนไหนโอกาสที่จะโจมตีอิหร่านมีน้อยแล้วอยู่ดีๆไปโจมตีอิหร่านไม่ได้แต่ตอนนี้มันมีบัญชีแค้นอยู่ที่ต้องชำระเพราะอิหร่านมาโจมตีเราก่อนงั้นเราต้องโจมตีจัดการให้ให้เจ็บเลยให้ให้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยเสียงเชียร์แบบนี้หนาหูมากนะครับในหมู่ คนที่นิยมนะครับการดำเนินการแบบนี้ในอิสราเอลนะครับซึ่งนาธานยาฮูก็กำลังเงี่ยหูฟังกำลังชั่งน้ำหนักแล้วก็กำลังดูซิว่าแรงกดดันของสหรัฐจะมากจะน้อยขนาดไหน พูดถึงแรงกดดันของสหรัฐนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหลายคนก็เชื่อว่าสหรัฐเนี่ยมีบทบาทชี้นำ อิสราเอลเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ หนึ่งปีผ่านไปเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่มองว่าอิสราเอลก็ไม่ได้อยู่ในกำกับของ อเมริกัน นะครับเท่าเดิมเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเขาอาจจะจัดระบบระเบียบกันใหม่คือการสังหารผู้นำ นะครับ ของกลุ่มที่เป็นศัตรูของอิหร่านก็ของของอิสราเอลเองในดินแดนอิหร่านเนี่ยอเมริกันไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะสนับสนุนแล้วก็ทราบในชั่วโมงสุดท้ายสุดท้ายหรือว่าในช่วงที่ไป มีปฏิบัติการเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับเพราะอเมริกันก็ไม่ไม่อยากจะให้สงครามมันบานปลาย ไม่อยากจะให้กระทบกับอิหร่านมากเกินไปเพราะมีมหาอำนาจอื่นหนุนหลังอยู่อเมริกันแต่ว่าทางอิสราเอลเนี่ยเดินหน้าระเบิดเพจเจอร์เนี่ยอเมริกันก็ไม่ทราบแต่อาจจะรู้ระแคะระคายอาจจะร่วมมือกันแต่การกดปุ่มการไฟเขียวเนี่ย ส่วนใหญ่อิสราเอลไม่ไม่ได้ ร่วมมือกับอเมริกันแบบที่เคยเป็นอันนี้มีเป็นความเชื่อนะครับของคนจำนวนมากเขาอาจจะหลอกเราก็ได้นะคุณกีตาร์มันอาจจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าอเมริกันไม่รู้เรื่องไหนจริงๆตัวดีรู้เรื่องดีที่สุด ก็ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ ไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนคลับเขาบอกว่าอาจารย์นี่พวกอเมริกันหรือเปล่า นะครับเชียร์แต่อเมริกันแต่จริงๆเราไม่เชียร์ใครเลยนะครับ การรบมันไม่ดีกับใครเลยแต่เรารู้จักคนพวกนี้ดีทำงานด้วยกันมานาน แล้วก็เรียนหนังสือด้วยกัน นะครับมีโอกาสทำงานหลายเรื่องตอนที่ยังอยู่ในระบบราชการนะครับเพราะฉะนั้นก็รู้จักเขาดี นะครับแต่ว่า เราก็คิดว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าระบบอเมริกันเนี่ยเป็นระบบเปิดมากกว่าหลายระบบแล้วก็มีการตรวจสอบกันอยู่ จากฝ่ายนู่นฝ่ายนี้อยู่เสมอนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังรวนไปบ้างแต่ว่า สรุปว่าเขาเชื่อว่าตอนหลังๆเนี่ยอิสราเอลเขามี ทางของเขาอย่างเขาไปร่วมมือกับไต้หวัน ทำระเบิดเพจเจอร์เนี่ยถ้าอเมริกันรู้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะยังไง นะครับอย่างไต้หวันก็บอกไม่รู้เรื่องแต่ว่าก็เป็นบริษัทไต้หวันนั่นแหละครับที่ทำเพจเจอร์ นะครับจะปฏิเสธยังไงก็ไม่มันคงไม่พ้นคอทั้งหมด นะครับแล้วไต้หวันจะบอกอเมริกันไหมนะครับจะยังไงกันแน่คือทั้งหมดเหล่านี้เป็นคำถามทำให้อเมริกันเสียหน้าหน้าแตกมาบ้างแต่ว่า พื้นฐานทั้งสองพรรคการเมืองพื้นฐานตั้งแต่ตั้งรัฐยิวช่วยเหลืออิสราเอลมาโดยตลอดและคงไม่เปลี่ยน เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ดีเหมือนเดิม แล้วก็มีตัวแปรเข้ามามากขึ้นไอเนี้ยยิวผมคิดว่าเขารู้มานานตั้งแต่ไก่โฮเขาถึงมีทางเลือกอื่นๆนะครับเข้าไปร่วมมือกับอีกหลายประเทศร่วมมือกับรัสเซียก็มีนะครับ อิสราเอลเนี่ยนะครับร่วมมือกับ จีนก็มีบางส่วนนะครับแล้วก็ หลายเรื่องเขาก็ร่วมมือกับอีกหลายประเทศเพื่อหาทางเลือกใหม่ๆให้เขาเขาเป็นประเทศที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วไม่พึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นหลัก เหมือนในอดีตแต่ว่าก็ยัง มีอเมริกันเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดอยู่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็กำลังดูว่า ก่อนวันที่ห้า พฤศจิกาเนี่ย อเมริกันจะกดดันจริงๆได้ไหมนะครับถ้าได้ก็ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็เราก็คงต้อง ระมัดระวังผลกระทบสงครามอีกระลอกหนึ่งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลและหวังว่ามันจะไม่บานปลายไปไกลกว่าที่ควรจะเป็นครับ
แต่ว่าฝั่งของอิหร่านนะคะอาจารย์ก่อนหน้านี้ที่อิหร่านโจมตีอิสราเอลเนี่ยก็เพราะเหตุสังหารผู้นำฮามาสนั่นแหละนะคะแต่ว่าอ่ะโอเคนั่นคือไปสังหารในบ้านเขานะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้สังหารในบ้านเขาก็จริงแต่อย่างที่อาจารย์บอกเขามีความแนบแน่นซึ่งกันและกันนะคะจะนำไปสู่การแก้แค้นของ อิหร่าน แทนฮามาสหรือเปล่าคะอาจารย์
เอ่อ เขาบอกเขาแก้แค้นไปแล้วส่วนหนึ่งก็ยิงขีปนาวุธไป ที่
ค่ะ
อิสราเอลเป็นครั้งแรกไม่เคยทำมาก่อน
และผู้นำคนก่อน
ก็ ใช่ครับก็แก้แค้นให้ด้วยนะครับ ผู้นำคนก่อนครับแต่ว่า ต่อไปก็ก็คงจะทำอีกแต่ว่าจะทำแบบไหนเนี่ยตอนนี้มันข้ามเส้น ปกติที่เราเคยคาดการณ์กันไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบยากแต่ว่าถ้าดู ความรู้สึกของคนอิหร่านก็อยากจะแก้มืออยากจะแก้แค้น นะครับอิสราเอลแน่นอน ผู้นำก็คงจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับถ้าอยู่เฉยมีปัญหาอีกตอนนี้ก็มีการ แสดงความไม่พอใจหลายอย่างในอิหร่านอย่างที่เราทราบกัน หลายๆเรื่องด้วยไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็คงหาทาง แต่ว่าอิหร่านเนี่ยเขาอาจจะมองการไกลก็อาจจะมอง การแก้แค้นว่า ยี่สิบ ปีก็ไม่สาย นะครับแล้วค่อยทำทีหลัง จริงๆอิสราเอลก็คล้ายๆกัน อิสราเอลในบางกรณีก็ รอเวลานะครับอย่างเช่นการไล่ล่าจับ นาซีเยอรมันเนี่ยจับมาจนจนอายุ แปดสิบเก้าสิบ ก็ยังจับอยู่จับตัวมาขึ้นศาลแล้วอย่างที่เราเห็น นะครับก็ก็สงครามจบไปแล้ว สามสิบสี่สิบ ปีก็ยังจับตัวมาเพราะฉะนั้น ระยะยาวจริงๆ ทั้งอิหร่านและอิสราเอลก็คงจะกระทบกระทั่งกัน ในพื้นที่ตะวันออกกลางโดยตรง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ตอนนี้เป็นแล้ว เราก็อาจจะกระทบกระทั่งกันในพื้นที่ที่เป็นผลประโยชน์ อย่างเช่น ในประเทศบางประเทศที่ไม่ระวังตัวอย่างเช่นประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนนะครับก็มีชาวอิหร่านโดนจับได้ นะครับว่ามาพยายามลอบสังหารชาวอิสราเอลระดับสูง นะครับแล้วก็ไม่สำเร็จแต่ว่าก็เกิดการระเบิดเกิดการบาดเจ็บ นะครับเราก็จับตัวดำเนินคดี นะครับแล้วก็คุมขังอยู่หลายปีและในสุดก็มีการแลกตัวประกันกันแล้วก็ส่งคืนประเทศเขา นะครับอันนี้ก็ พื้นที่เปราะบางเหล่านั้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับและสุดท้ายก็ ใน ที่อิหร่านพูดก็น่าสนใจช่องแคบฮอร์มุซ หนึ่งในสามของน้ำมันโลกใช่ไหมครับ เขาบอกเขาสามารถปิดได้
ค่ะ
อันนั้นเป็นอะไรที่พูดกันมานานแล้วว่าเขาสามารถวางทุ่นระเบิด ในทางเดินเรือส่งน้ำมันพวกนี้ได้ถ้าโจมตีบ่อน้ำมันเขาปุ๊บเขาก็จะวางทุ่นระเบิดแล้วกว่าจะกวาดทุ่นระเบิดออกได้เนี่ยใช้เวลาหลายสัปดาห์ น้ำมันคงทะลุเพดานเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่หลายคนเขาก็ยังวิตกแล้วก็ไม่ใช่เขาพูดเฉยๆนะครับเขาเคลื่อนเรือเคลื่อนกองกำลังทางทะเลไปไว้ อยู่ในพื้นที่ที่เตรียมพร้อมแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องทำให้อเมริกันต้องเสริมกำลังเข้ามาตรงนี้เยอะอย่างที่เราทราบนะครับ ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาอีกหนึ่งกองเรือเพื่อพร้อมปฏิบัติการในเรื่องนี้เพื่อกดดันให้อิหร่านทำอะไรแบบนี้ นะครับในสถานการณ์ตรงนั้นก็ดูเข้มข้นอยู่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ต้องระวังมันมันยึดโยงกับเรื่องเศรษฐกิจโลกเรื่องราคาน้ำมันโดยตรง นะครับแล้ว ในตะวันออกกลางก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับที่สามารถปิดอ่าวปิดช่องแคบปิดทางเดินเรือตรงนี้ได้ว่ากันว่าแทบจะไม่มีประเทศอื่นยกเว้น อิหร่านแต่ตอนนี้มีแล้วนะครับมีประเทศที่ยากจนที่สุดประเทศหนึ่งสามารถทำให้ความปั่นป่วนเกิดขึ้นด้วยด้วยวิธีการใหม่ซึ่งนึกไม่ถึง ใช้ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ก็คือขีปนาวุธขนาดเล็กใช้โดรนนั่นก็คือเยเมน เยเมนสามารถปิดการเดินเรือหรือว่าทำให้การเดินเรือเนี่ยไม่ถึงกับปิดแต่ว่าแปรปรวนมาก อันนี้ทำให้ คนที่วางแผนคนที่เป็นนักยุทธศาสตร์ก็งงไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาจจะอยู่ในห้องแอร์มากไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับก็เลยมองไม่ออกว่าในสมรภูมิจริงเนี่ยมันสามารถก่อกวนติดโดรน นะครับแล้วเข้าไป นะครับเขาเขาเขามีการพัฒนาที่น่าทึ่งคล้ายๆทหารเมียนมาครับ คุณ กีตาร์ครับวันนี้ก็มีข่าวว่าค่ายทหาร ก็แตกไปอีกแล้วโดนกะเหรี่ยงยึดได้ นะครับ กองกำลังต่อต้านทหารเมียนมาเนี่ยใช้โดรนสมัยใหม่ฝึกนะครับมีการเรียนรู้ติดระเบิดนะครับเข้าไปในโดรนที่ทำเองครับ ทหารเมียนมานึกไม่ถึง ตัวเองมีเครื่องบินทิ้งระเบิดตัวเองมียุทโธปกรณ์สมัยใหม่มีปืนใหญ่แต่ก็เอาแทบไม่อยู่ นะครับอันนี้ก็ น่าสนใจว่าต่อไปหรือว่าเร็วๆนี้ถ้าฮิสบอลลาห์เขาจะไป ปรับตัวเองนะครับแล้วก็ เข้าสู่ระบบสมัยใหม่เนี่ยนะครับสงสัยว่าจะเดือดร้อนเหมือนกันเขาอาจจะสามารถปิดช่องแคบต่างๆหรือว่าใช้โดรนโจมตีเข้าไปแต่ต้องปรับตัว แล้วก็รับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับให้มากขึ้นกว่านี้ นะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับมีมีหลายพื้นที่ที่เรากำลังเฝ้าสังเกตอยู่ว่าสถานการณ์มันผกผันสงครามผสมมาตรเนี่ย กองกำลังขนาดใหญ่แบบโบราณเนี่ยเสียเปรียบแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้จะแพ้นะครับอย่างเช่นในพม่าเนี่ยแต่ก็ถอยร่นเสียเปรียบกองกำลังขนาดเล็กที่มีความยืดหยุ่น
ค่ะ
แล้วก็อ่อนตัวสามารถปรับตัวใช้ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่มีอยู่ทั่วไป นะครับอย่างเช่น โดรนภาคการเกษตรแต่ไปติดขีปนาวุธไปติดระเบิดไปติดนะครับเครื่องยิงระเบิดขนาดเล็กเนี่ยนะครับขีปนาวุธยังติดไม่ได้แต่ว่าติดเครื่องยิงระเบิดขนาดเล็กสามารถไปยิงใส่ทหาร ฝ่ายตรงกันข้ามได้อันนี้ก็น่าทึ่งดีครับ